สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สุคน อันอย่าลืมด้วยครับพี่น้องวันนี้ผม มาหาพี่ศักดิ์อยู่สวนเรา เดี๋ยวเล่าสิเราเรื่องต่างๆให้ฟังเกี่ยวกับทุเรียนตั้งแต่ตอนปลูกเลยครับพี่น้อง ตั้งแต่ตอนปลูกตอนดูแลรักษาจังใดอย่าลืมอย่าพลาดด้วยครับคลิปนี้ต้องพยายามเบิ่งให้จบด้วยครับเด้อ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สุคนพอดีมื้อนี้ผมสิมาถามพี่เพิ่นว่า
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
การดูแลรักษาทุเรียน หน่อย อ่าเป็นจังไดครับเดี๋ยวให้เพิ่นเล่าให้ฟังครับ
หากต้นเล็กอย่างที่ปลูกใหม่อย่างเงี้ยฮะมันต้องทุก ทุกระยะเลยฮะคือรดน้ำก็ทุกวันไป อ่าฝนตกฟ้าร้องก็ตกไปฮะตกไป แต่อยู่ตกเมื่อไหร่ก็ต้องเติมไปฮะเพราะบางครั้งน้ำฝนเนี่ยเป็นมันเป็นกรด เมื่อเราอ่าได้น้ำฝนมาหลายๆวันตกมาสองสามมื้ออย่างเงี้ย สองสามมื้อเสร็จแล้วเราคิดว่าเอ้ยอยู่ต่อเหมือนรถเหมือนต้นใหญ่อยู่ต่อได้อีกสามสี่มื้ออะไรเงี้ย ต้นเล็กมันบอกคือนะครับบอกคือกันต้นเล็กมันไม่ไม่เหมือนกัน เพราะต้นเล็กเนี่ยถ้าเกิดสมมติเอาว่าถ้าฝนหยุดตกปุ๊บเราก็ต้องเอาน้ำน้ำในสระแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้เทคนิคของผมนะฮะเทคนิคของผมส่วนตัว ที่ผมดูแลมาจนแต่เล็กๆแล้วก็มาใหญ่ๆมีสี่รุ่นนะฮะมีสี่รุ่นห้ารุ่นเนี้ย ผมก็ทำแบบนี้มา คือถ้าสมมติเอาว่าฝนตกเราก็ตกไป สำหรับตัวเล็กนะฮะ แต่ถ้าถ้าถ้าหยุดตกเมื่อไหร่ เราก็เอาน้ำท่าเนี่ยไปละลายนิดนึง ไปละลายน้ำฝนนะฮะน้ำฝนมันรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้เหมือนต้นใหญ่เขาเลยปล่อยให้รอให้ฝนใหม่มาตกใหม่ทีนึง แล้วก็ต่อเนื่องโดยเราไม่ต้องมารดน้ำบ่อยอย่างเงี้ย แต่ต้นเล็กไม่มันบอกคือนะครับบอกใช่อย่างนั้น ต้อง เอาน้ำท่าเนี่ยไปละลาย เพื่อละเพื่อว่าละลายสารกรดกรดของน้ำฝนบ้าง ต้นเล็กรากมันอ่อนแอฮะรากมันไม่เหมือนต้นใหญ่ ต้นใหญ่ของผมสี่ปีปลายสี่ปีกว่าอยู่ด้านหลังนี่ฮะก็ รากประมาณนี้นะฮะประมาณประมาณขาผมนี่แหละ มันมันลอยมาให้เห็นเลยสองรากสามราก เพราะฉะนั้นนะตรงนั้นน่ะ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบถึงต้นใหญ่ต้นเล็ก แล้วในการดูแลฮะมันมันปุ๋ยก็ต้องใส่ทุกทุกทุกสิบห้าวันอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าฮอร์โมนอาหารทางใบเขาก็ ทุกสิบวันอย่างเงี้ยฮะ แล้วหญ้าก็หญ้าก็หน้าฝนก็ เหนื่อยนิดนึงคือต้องตัดหน่อยนะฮะ ถ้าหน้าแล้งก็ เอาไว้ยาวได้เอาไว้คุมความร้อนมันได้บ้างอะไรบ้าง ก็การดูแลตัวเล็กนะฮะหนึ่งสองในการปลูกปลูกยังไง ปลูกยังไงถึงจะให้รอด แล้วก็ดิน มันเป็นดินดินดินเอามาใหม่กับดินดินของเก่า มันต้องแยกนะฮะในการปลูกต้นเล็กอ่ะ มันมีดินเก่าดินใหม่นะฮะดินดินเก่านี่ ง่ายมาก ดินเก่าเนี่ยดินที่มันเก่าอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปปลูกตรงนั้นเนี่ยมันจะมันจะรักษาง่ายกว่าดีกว่า ถ้าเป็นทุเรียนต้นอ่าถ้าเป็นทุเรียนดินใหม่ดินใหม่เลยเนี่ยเอามากองใหม่ๆเนี่ย ยากฮะยากเลยเพราะว่าดินตัวนี้มันจะต้อง มันมีอะไรมีมีมีเสี้ยนฮะมีมีเสี้ยนในดิน เวลาเราปลูกไปปั๊บเนี่ยมันจะเกิดใบเหลืองมันจะเกิดอ่าเชื้อราเชื้อโรคอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเพราะงั้นอ่ะ เขาต้องบอกว่าให้กองดินทิ้งไว้สัก สักปีหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาปลูกอันนั้นจริงนะฮะอันนั้นจริงเลย ถ้าหากเป็นไปได้ให้กองดินไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาปลูกให้ดินมันผ่าน ผ่านอากาศผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาสักสักปีหนึ่งฮะมามาปลูกมันจะดี ถ้าถ้าเกิดว่าดินมาสดๆแล้วปลูกใหม่ๆเลยอันนี้เหนื่อยฮะ แต่ก็ทำได้ถ้าเราขยันนะฮะถ้าเรา หมั่นพิจารณาดูว่า ว่าต้นไม้เราเนี่ยตอนนี้ไปตรงไหนไหนระหว่างที่เราดูแลไปอะไรไปมันก็ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีไปเอง สักพักพอเขายืนได้ปุ๊บเขาก็เขาก็ไปได้โตได้ใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แฟนเพจก็ ทำความเข้าใจหลายๆอย่างอย่างขี้ควายเนี่ยใส่ได้นะฮะใส่ในเบ้าตัวเล็กก็ใส่ได้ แต่แต่แต่เมื่อใส่แล้วเราก็ต้องเขี่ยให้บางๆเมื่อเขี่ยให้บางแล้วเราก็ต้องมาดู ดูพฤติกรรมของต้นไม้ว่าเขาตอบสนองยังไงอ่าถ้าเขาเขียวดีอะไรดีก็ไม่เป็นไรถ้ารู้สึกว่าใบออกสีออกไปไทยหน่อยๆไอ้ต้นนั้นนะฮะมันจะเริ่มจะเริ่มมีเชื้อราไม่ใช่ว่าใส่ขี้ควายไม่มีเชื้อรานะครับเชื้อราเยอะ ระหว่างเชื้อราเป็นเป็นงั้นเราก็เขี่ยเขี่ยออกไปซะ แต่ถ้าขี้ควายตัวนี้ได้ผ่านไปสักห้าเดือน หรือหรือสี่ห้าเดือนเนี่ย กินข้ามปีแล้ว เขาจะกินข้ามปีไปเลย เราไม่ต้องไปห่วงพวกอ่าอินทรีย์เคมีอะไรพวกนั้นแล้วฮะเราก็จะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็มีอินทรีย์พร้อมตรงนั้นแล้วก็ อ่าเคมีแล้วก็เอามาใส่เล็กๆน้อยๆต่อรอบใบสิบห้าวัน เที่ยวหนึ่งอะไรพวกนี้ก็ใส่ไป นี่คือดูแลต้นเล็กนะ ต้นเล็กนี่ที่ผมบอกระบาดคือหนึ่งดินใหม่ รักษายากนะดินใหม่ๆมากองใหม่ๆปลูกเนี่ยโดยมากฮะโดยมาก โดยมากคิดว่าเขากองเห็นเขากองปลูก ก็เอามากองบ้างแล้วก็มาปลูกเองบ้างเนี่ยฮะ แต่ทำไปทำมาเอ๊ะทำไมอยู่ๆไปมันแงกมันมันแป๊กออกไปอย่างเงี้ย เพราะเพราะงั้นนะในการในการปลูกต้นต้นใหม่ใช้ดินใหม่ ต้องระมัดระวังหนึ่งสอง ถ้าระมัดระวังแล้วถ้าเขาผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีได้ได้ปีแล้วเนี้ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดินตรงนั้นจะเป็นดินที่ดีที่ดีมากสำหรับทุเรียนเลยเพราะว่าเขาเคยชินกันเขาคุ้นเคยกันกับระบบราก ระบบต้นไม้ที่เราปลูกใหม่เขาจะไปได้สวยงาม เพราะฉะนั้นแฟนเพจ ทำความเข้าใจอยู่นิดหนึ่งนะฮะว่า ในการปลูกเห็นเขาปลูกดินกองใหม่ก็จะปลูกเหมือนเขาปลูก มันก็ ถ้าปลูกเราต้อง เราต้องเน้นหนักนะฮะต้องต้องคอยดูแลเขาให้ดีเดี๋ยวผมจะมีต้นแบบให้ดูฮะที่ผมปลูกใหม่ตรงนี้ นะฮะเนี่ยประมาณสองร้อยต้นอ่าตรงนี้นะฮะที่ปลูกใหม่ แล้วก็อีนู้นก็สองปีที่แล้วก็สองร้อยกว่าต้นเหมือนกัน แต่ตรงนู้นผมก็ปลูกแบบนี้ฮะดินกองกองใหม่ปลูกใหม่เงี้ยเหนื่อยจะแทบขาดเพราะว่า มันเดี๋ยวมันเป็นนู่นเดี๋ยวมันเป็นนี่ฮะแต่พอไอ้ตรงนู้นมันเป็นโคสอนผมแล้ว ผมผมมาตรงนี้ผมก็เลย ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ คือว่าเราจะรู้ทันทันโลกแล้วเราจะรู้ทันทันเกมของต้นไม้เขา กะดินใหม่ที่กองไว้นะฮะ แล้วก็ทีนี้บางบางท่านก็ ถามว่าปลูกแบบไหนแล้วก็จะให้ ให้มัน สำลิดผลเลยคือว่าปลอดภัยค่อนข้างปลอดภัยนะฮะ ในการปลูกอ่ะจะเป็นที่โคกที่นูนที่สูงที่ต่ำก็ช่าง นะอย่างน้อยๆต้องยกโคกให้เขาบ้างเล็กน้อย ถ้าสมมติเอาว่าเป็นที่เขาเรียกที่อะไรฮะ ที่ลาดลาดชันมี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 โค้งมีเว้าเนี่ยลาดชันเนี่ยฮะ เราก็เอาแค่ว่าเอาต้นอะ เปิดปากถุงมาตัดรากเขาดูระบบรากให้รากให้ดีแล้วเราก็ตั้งบนดินนะฮะตั้งบนดินตรงนั้นเลย เช่นว่าเนี่ยฮะตั้งบนดินอย่างนี้เลย พอตั้งไปปุ๊บเราก็ปรับดินตรงที่ตั้งให้เสมอกันแค่นั้นเองแล้วก็ตั้งไปเลยฮะ พอตั้งไปแล้วก็เอาดินนะหาดินข้างๆมาใส่ ใส่ให้แค่เสมอเบ้าพอเสมอเบ้าปากถุงอะพอแล้วก็เราก็ใหม่ๆเราคิดว่าไปสัก สักเม็ดหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันยัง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 เล็กอยู่รากไปไม่ถึงพอมันเริ่มโตหน่อยหนึ่งก็ใส่ออกไปอีก อย่างเงี้ยฮะอีกสักเม็ดหนึ่งอ่ะเป็นสองเม็ดอย่างเงี้ยก็โอเคนะฮะทำเป็น เราทำเป็นจานคว่ำนะฮะ ทำเป็นจานคว่ำถ้วยอย่างนี้ฮะอย่างนี้เรียกถ้วยคว่ำ ถ้าถ้วยคว่ำนี้ลดน้ำไปน้ำจะไหลลงนี่หมด ไหลลงนี่หมด ถ้าเราเป็นจานคว่ำมันจะแบงอย่างนี้ฮะแบงอย่างนี้พอลดไปน้ำก็จะไหลลงมาค่อยๆไหลลงมาอย่างนี้ ต้นไม้ที่อยู่กลางนี้มันก็จะได้ได้น้ำ ปริมาณที่ถูกต้องแล้วลงมาตรงนี้มันก็ไม่ถึงว่าตั้งเด่อย่างนี้ฮะแล้วลาดชันมันก็ยังอยู่แถวๆบริเวณนั้น อนาคตข้างหน้าลากเข้าไปไกลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะฮะไอในการที่ปลูกยกโคกแบบนี้ ผมเลือกไม่ได้ <laughs> เพราะผมเป็นพื้นนาฮะอันนี้พื้นนาทั้งหมดทำนาข้าวกินเนี่ยนะฮะ แต่นี้ทำนาขาดทุนทุกปีขาดทุนค่าเกี่ยวบ้าง ขาดทุนค่าค่าเมล็ดค่าค่าปุ๋ยบ้างอย่างเงี้ย ผมคิดไปคิดมาผมว่ากองดินปลูกทุเรียนดีกว่า เราเมื่อเราเมื่อเรามาทางนี้แล้ว ผมก็เลยเอาหมดฮะยี่สิบไร่นี่ก็เป็นทุเรียนหมดเลย ก็จะมีลิ้นจี่อยู่บนนี้ ประมาณสักสามสิบกว่าต้น แล้วมะพร้าวร้อยกว่าต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่ร้อยกว่าต้น แล้วทีนี้ทุเรียนตรงนี้ก็ สี่ร้อยฝ่าฮะสี่ร้อยฝ่าต้น ทีนี้ถ้าสมมติเอาว่ามันใหญ่ขึ้นมาเงี้ยผมว่าดูแลการดูแลในในนี้ง่ายกว่า ง่ายกว่าเพราะว่าฝนตกมาน้ำมันมานี่ผมก็ปล่อยลงท่อนู่นลงลงเข้าสระสระผมเอาไปกักเก็บน้ำเอาไว้มาลดเขาอีกทีหนึ่ง ทีนี้เวลาเวลาเก็บผลผลิตเนี้ย มันง่ายกับมันง่ายกับการทำนะฮะเพราะว่าเราจะถ้ายกคันเอาไมคโครตักดินมาเป็นคันแล้วก็อันนี้เป็น เป็นร่องน้ำอันนี้เป็นร่องน้ำอันนี้เป็นดินเนี้ยฮะเวลาทุเรียนใหญ่ๆมันใหญ่ขึ้นมาใหญ่มาก มันจะใหญ่ๆๆพอใหญ่ขึ้นมาเราเดินย่างไม่ได้แล้วย่างยากเวลาจะเก็บผลผลิตไม่รู้จะเก็บท่าไหนเก็บไม่รู้จะเดินผ่านต้นได้ไง ผมว่าในในนาเงี้ยสะดวกถ้าใครมีนาลาดชันหน่อยน้ำที่พอจะระบายไปอยู่อีกที่หนึ่งได้ก็ปลูกอย่างนี้ดีฮะ สอง ยกโคกแบบนี้ อากาศมันถ่ายเท อากาศมันถ่ายเท ลำต้นได้ดีแล้วก็เบ้าเบ้าต้นได้ดีแล้วก็ทุเรียนรสชาติอร่อยด้วย อ่ะอย่างแบบนี้นะฮะดาบครับ
ครับ
รสชาติจะอร่อยด้วยเพราะว่า เพราะว่าได้มีการลมผ่านนะเขาเรียกทุเรียนลมผ่าน
ครับ
ทุเรียนลมผ่านกับลมไม่ผ่านมันต่างกันนะ รสชาติของผมนี่ ปีนี้มีอยู่ห้าสิบหก ห้าสิบกว่าหน่วย ห้าสิบหกหน่วย เพราะว่าลายแดงมาลงซะเยอะ <laughs> เลยเหลือไม่กี่ต้นนะ ลายแดงลงตอนที่เอาดอกพอดี ห้าสิบกว่าหน่วยนี่ก็แซ่บฮะมันเป็นเนื้อครีมออกครีมครีม มันเป็นเนื้อเนื้อละเอียดฮะเนื้อละเอียดแล้วก็ จะเป็นรสชาติหวานมัน จะมีมันผสมแบบแบบกินก้านยาวกินอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่อันนี้มันจะหวานมันแบบหมอนทองแล้วอร่อยมากผมลองได้กินหน่อยแล้วอร่อย ก็ได้คนปลูกได้กินประมาณสักโพหนึ่ง <laughs> เพราะว่าไอ้น้องมาก็ดีใจไอ้น้องมาได้กินได้อยู่กันก็เราก็ดีใจได้กินของเฮาแล้วแซ่บอย่างเงี้ยเราก็อร่อยแล้วเราก็เอาให้ไอ้น้องกินให้กินเต็มที่ ฮะเดี๋ยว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 แฟนเพจนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเล็กที่ปลูกใหม่ได้สองเดือนกว่า